สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับคอนเทนต์ของ Just Do It นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ด้านรถ Porsche หรือ Porsche นั่นเองนะครับ รถผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือเจ้า Porsche Cayman เก้าแปดเจ็ดจุดสอง พี ดี เค นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมการเปลี่ยนผ้าเบรกเจ้า Porsche Cayman คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอเล่าสตอรี่มันนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่ผมได้รถมาแรกๆนะครับ ช่วงประมาณสักเดือนแรกถึงสองเดือนไม่เกินนี้นะครับ รถผมเนี่ยมีไฟโชว์เตือนผ้าเบรกนะครับ ว่าผ้าเบรกหมด ก็เลยทำการตรวจเช็คนะครับ พบว่าผ้าเบรกคู่หน้ากำลังจะหมดนะครับ ทีนี้ก็เช็คไปหลายที่นะครับ เช็คไปอยู่ประมาณสองที่สามที่นะครับ ปรากฏว่าไปเจออยู่ที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายผ้าเบรกยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเอาสเปคที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่เขาไม่มี เขาบอกว่าเขามีตัวรองลงมา ซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน เขาพูดแบบนี้นะครับ ผมก็ย้ำกับเขาแล้วนะว่าใช้ได้แน่นะ ผมขับรถค่อนข้างเร็ว เบรกค่อนข้างหนัก เขาบอกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือซื้อไปหลายคันแล้วนะครับนะครับ อู่ก็มาซื้อจากเขาไปเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย คือเราได้ยินค่อนข้างเป็นเรื่องประจำหรือเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ จริงๆก็เคยซื้อของร้านเขาอยู่หลายครั้งนะครับ นะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยคิดว่าอ่ะลองดูละกันนะครับ ซึ่งราคานะครับก็ต้องบอกว่า เอ่อ ถูกกว่าศูนย์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็นำมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนเปลี่ยนเองนะครับ แล้วปรากฏว่ามันจะต้องมีทริปอยู่ทริปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะต้องขับเจ้าคันนี้นะครับ ไปต่างจังหวัด ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่ผมอ่ะจะไปทริปเนี้ย ผมเอารถไป run-in ผ้าเบรกก่อนนะครับ ไป run-in ผ้าเบรกไปก่อนประมาณร้อย ร้อยถึงสองร้อยโลนะครับ ก็คือขับอยู่ในเมือง ขับอยู่ในละแวกบ้านนะครับ ทีนี้พอเราขับออกต่างจังหวัดแน่นอนครับ ก็ ก็ได้ใช้ความเร็วนะครับ แล้วก็เลยลองทดสอบเบรกนะครับ คันนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกอันใหม่เข้าไปนะครับ เอ่อ ผมเนี่ยใช้ผ้าเบรกเดิมโรงงานอยู่นะครับ เป็นของเดิมโรงงาน ปรากฏว่าก็จำ ผมก็จำฟีลลิ่งได้นะครับ ว่าเบรก ผ้าเบรกเดิมโรงงานนั้นเวลาจับจับแบบไหนนะครับ ระยะในการหยุดจอดสั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ก็สัมผัสได้แล้วก็จำได้นะครับ แต่พอมาเจอผ้าเบรกอันนี้นะครับ ที่เปลี่ยนเข้าไปปรากฏว่ามันเบรกไม่อยู่ครับ คือมันเบรกไม่ดีเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ บอกตามตรงนะครับ ไม่โอเคเลย ผมให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องเบรกเรื่องยาง เรื่องเกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ย ผมจะให้ความสำคัญมากนะ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ยางเนี่ยคือสิ่งสุดท้ายที่เกาะบนถนนนะครับ ผมก็จะให้ความสำคัญมาก รองลงมาก็คือเบรกนะครับ คือจริงๆอ่ะมันให้ความสำคัญได้พอๆกันเลยนะครับ เบรกกับยางเนี่ยพอๆกันเลย เพราะ เพราะถ้าเบรกไม่อยู่ยางดีก็ไม่มีประโยชน์นะครับ หรือต่อให้เบรกดี แต่ยางไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์ หลังจากนั้นมาผมก็เริ่มศึกษาข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ข้อมูลจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาก็แจ้งมาว่าเออมีผ้าเบรกยี่ห้อนี้นะครับ ราคาราคาก็กลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ แล้วก็แต่ว่าได้ได้ตัวผ้าเบรกที่คุณภาพสูงสุดนะครับ ที่ทนได้ประมาณ แปดร้อย องศานะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเอ่อก็ก็น่าสนใจนะครับ ก็เลยมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เขาก็เลยส่งผ้าเบรกตัวอย่างมาให้ผมลองก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเขาผลิตเป็น made to order ความหมายคือถ้ามีออเดอร์เข้าไปเนี่ย เขาถึงจะเริ่มผลิตให้นะครับนะผมก็ได้ลองใช้อยู่ประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าดีไหม คือผมยังตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะว่าผ้าเบรกทุกยี่ห้อมันต้อง run-in นะครับ มันต้อง run-in หมด เออ คือกว่าจะให้จานกับผ้าเนี่ยมันจับเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ มันก็ต้องใช้เวลา อย่างน้อยก็เป็นร้อยโลอ่ะ ซึ่งในระยะเวลาที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมขับไม่ถึงห้าสิบโลด้วยซ้ำนะครับ ก็ ก็เลยแบบยังยังให้คำตอบกับเขาไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยสั่งผ้าเบรกของเขาเนี่ยมาใส่รถที่บ้านอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งเบรกดีครับ เบรกดีมาก ประทับค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรนะครับ เอาผ้าเบรกนี้มาใส่ชั่วคราวก่อน แล้ววันนี้เอ่อเขาก็เอาผ้าเบรกตัวจริงนะที่จะใส่ประจำการและอยู่ยาวๆเลยนะครับ เอามาใส่อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นรอบที่สามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะ นี่ นี่เป็นผ้าเบรกตัวท็อปสุดของเขานะครับ แพงสุดของเขานะครับ ที่ผมจะเอามาใส่ประจำการในรถผมวันนี้นะครับ นี่ ก็ให้ดูเนื้องานก่อนเนาะ มันจะมีสิ่งที่ผมเห็นนะ มันมีผสมทองแดงเข้าไปนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆนะ ที่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันคือผสมส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อนะครับ เนื่องจากหนึ่งคือเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับ ผมซื้อเองนะครับ ข้อที่สองคือผมอยากจะลอง test ดูก่อนนะครับว่า หลังจากที่มันพ้น run-in ไปแล้วนะครับผ้าเบรกมันจับดี อย่างที่ คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับถ้ามันดี พอๆกับโรงงานหรือมันดีมากกว่าโรงงานเนี่ยผมจะทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่า feeling หลังจากที่มันพ้น run-in แล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงนะครับแต่ละความเร็วหรือในการกดเบรกแต่ละครั้งเนี่ยเอ่อมันจับดีแค่ไหนนะครับ เบรกกี่ครั้งถึงจะ fade นะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็จะทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งคลิป นะครับอ่ะเอาละเดี๋ยว เรามาเปลี่ยนกัน นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่หลักๆอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็จะมี เต้ายางนะครับที่เอาไว้ รองใต้รถนะครับมันจะเสียบ เข้าไปกับตัวรถนะครับแล้วก็หมุนมันก็จะล็อกแล้วเราก็สามารถเอาแม่แรงเนี่ย ขึ้น ตัวนี้ได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ ตัวขันนะครับนะฮะเดี๋ยวผมเป็นขันแบบประแจปอนนะครับ น็อตทุกตัวผมต้องขันปอนนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็บล็อกกันขโมย นะครับบล็อกกันขโมยนะครับอันนี้ก็ต้องมีทุกคันนะครับเพราะถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวล้อหายได้นะครับอันตรายนะครับ เอาละครับหลังจากถอดล้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเอาสลักตัวนี้ออกนะครับ นี่นะฮะสลักกลมๆแท่งๆยาวๆนี้นะครับ ออกนะครับแล้วก็เอาเซ็นเซอร์ ออกนะครับแล้วก็เอาแผ่น แผ่นล็อกเนี่ยนะครับ ออก นะครับ ก็จะสามารถเอาผ้าเบรกออกได้แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็แกะผ้าเบรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาด ล้างทั้งหมดเลยนะครับคลีนทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่าผมมีน้ำยาละลายคราบ อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ นะผมเป็นประเภทแบบเห็นความสกปรกไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสหรือแกะนี่ตรงนี้เมื่อไหร่นะครับในส่วนพวกนี้เมื่อไหร่นะ ผมจะล้างให้สะอาดทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันคงไม่มีโอกาสได้มาล้างบ่อยๆนะครับถ้ามันสะอาดนะผมเชื่อว่า มันจะเป็นรถที่ดูดีอยู่เสมอนะครับ มองกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ นะครับ แต่ถ้าให้รถแพงดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้า ไม่สนใจไม่ใส่ใจนะ สกปรก ไม่ทำความสะอาดไม่ดูแลนะครับ รถมันก็จะดู ดูไม่น่าขับไม่น่าใช้สักเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดการเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้น้ำยาขจัดคราบนะครับ ฉีดแล้วก็เอาแปรง ถูนะครับ ถูจนทั่วนะครับ แล้วก็ ฉีดให้เข้าไปซอกลึกๆพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับเนี่ยผมก็ฉีดหมดเลย นะครับ ฉีดแล้วก็เอาแปรงถูทุกชิ้นนะครับ ถูทั้งหมดเลยนะครับ ตามร่องนะครับ ตามซอกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ <coughs> ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดอัดเข้าไปนะครับ ฉีดเพื่อทำความสะอาดนะครับ คาลิปเปอร์คาลิปเปอร์เบรกนะครับนะคาลิปเปอร์เบรกก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ ผงเขม่าอะไรต่างๆที่มันเกาะอยู่รวมไปถึงจานนะครับ ฉีดอัดเข้าไปตามรูนี้นะครับ เนี่ยฮะรูระบายเนี่ยครับ ทั้งหมดเลย นะครับ จะได้เอาฝุ่น ฝุ่นผงของเบรกนะครับออกนะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวประกอบ เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าพอใจนะครับ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี นี่ เห็นแบบนี้แล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ เพราะว่า เออ ไหนๆก็ รื้อแล้วนะครับ ก็ ทำความสะอาดไปด้วยเลย นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็ใส่ผ้าเบรกทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยผ้าเบรกของ Porsche เนี่ยมันถอดง่ายมากเลยนะครับ แค่ถอดสลักนี้ นะครับเนี่ยต้องถอดไอตัวล็อกนี้ก่อนนะครับ กิ๊บล็อกนี้ แล้วก็เอาสลักเนี้ยถอยออกไป นะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถดึงผ้าเบรกออกมาได้เลยนะครับ พอดึงมาเสร็จเนี่ยก็ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถ่างผ้าเบรกไอ้ถ่างตัวลูกสูบเบรกนะครับ ลูกสูบเบรกสี่ pot เนี่ยถ่างออกไปนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ผ้าเบรก อันใหม่ได้นะครับนะอันนี้ก็เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ถ่างเนี่ยผ้าไอตัวลูกสูบเนี่ยมันดันออกมาเนี่ยมันจะใส่ผ้าเบรกลงไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องดันลูกสูบเบรกออกไปก่อนนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
เอาละครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับดูแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเปลี่ยนผ้าเบรกรถ Porsche หรือ Porsche ของตัวท่านเองนะครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้ถอด ตัวผ้าเบรกเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับนะครับมีแม่แรงมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างเนี่ยก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนผ้าเบรกเองได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับส่วนหนึ่งนะที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือการได้ คลีนทำความสะอาดในซุ้มล้อต่างๆนะครับก็ จะเห็นเลยว่ามันจะมีคราบสกปรกที่เวลาเราไปล้างรถเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะล้างเข้าไปถึงนะครับแต่พอถอดล้อออกมาแล้วเนี่ยมันล้างได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มันสกปรกนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าผม ไม่รีบค่อยๆล้างใจเย็นๆนะครับดูไปด้วยนะครับสังเกตไปด้วยว่ามีอะไรที่มันดูแล้วมีความเสียหายไหมมีความเสี่ยงที่จะต้องเปลี่ยนอะไรไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างบูชลูกหมากเราได้ดูเลยโช้คแตกไหมนะครับท่อน้ำนะครับมีอะไรรั่วซึมหรือเปล่านะครับเราสามารถดูได้เลยเพราะว่าเราแกะออกมาแล้วนะครับมันเห็นหมดทุกอย่าง นะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเราได้ดูแลรถตัวเราเอง นะครับได้เห็นคาตาเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ของ Mercedes ใน อี พี ต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วถ้าติดขัดตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยเหลือได้เนี่ยก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ